สาระ ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
มรดกทางวัฒนธรรมที่ได้รับจากพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ วิถีชีวิตของคนไทยจึงมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามาโดยตลอด พระพุทธศาสนาได้ก่อให้เกิดมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณี และการดำเนินชีวิตอย่างกว้างขวางในหลายรูปแบบ แบ่งออกได้ดังนี้ มรดกทางด้านรูปธรรม พระพุทธศาสนามีส่วนสร้างสรรค์งานอันเป็นเอกลักษณ์ในสังคมไทย มรดกทางด้านรูปธรรมที่ได้รับมาจากพระพุทธศาสนา ได้แก่ ศาสนวัตถุ และศาสนสถาน ศาสนวัตถุ ศาสนวัตถุ คือวัตถุที่เป็นสิ่งเคารพบูชาในพระพุทธศาสนา เช่น พระพุทธรูป พระบรมสารีริกธาตุ รอยพระพุทธบาท ศาสนสถาน ศาสนสถาน เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา วัด เป็นศาสนสถานของพระพุทธศาสนา ศาสนสถานที่สำคัญ เช่น พระอุโบสถ หรือโบสถ์ เจดีย์ หรือสถูป วิหาร หอไตร มรดกทางด้านจิตใจ หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ก่อให้เกิดความประพฤติ การปฏิบัติที่ดีงาม เกิดเป็นมรดกที่สำคัญ เช่น ลักษณะนิสัยของคนไทยที่มีความเอื้ออาทร มีน้ำใจ มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น มีความกตัญญูกตเวที มีสัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา หล่อหลอมลักษณะนิสัยของคนไทยจนเป็นเอกลักษณ์ และส่งผลให้คนในสังคมไทยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข